สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดราม่าแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นการพาไปฟังเรื่องราวดราม่านอกประเทศนะครับไปกันที่กัมพูชาครับกัมพูชามีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่คล้ายคลึงกับไทยมากนะครับในยุคปัจจุบันครับมีการเรียกร้องประชาธิปไตยผ่านบทเพลงกันเยอะมากนะครับเกิดขึ้นในหลายประเทศครับซึ่งแน่นอนครับยุคปัจจุบันนี้กระแสฮิปฮอปก็กำลังมานะครับปะทุขึ้นในหลายถิ่นหลายแดนหลายปีก่อนเพลงแรปประเทศกูมีครับเป็นกระแสแล้วก็พูดถึงกันอย่างมากครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับรวมถึงต่างประเทศด้วยแต่ในตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ฮือฮามากเพราะกล่าวถึงเรื่องราวของประเทศไทยอย่างไม่อ้อมค้อมนะครับบวกกับกระแสแล้วก็คนฟังนี่เยอะมากทำให้เพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากๆการเรียกร้องเกิดขึ้นตลอดมาครับจน1เดือนที่ผ่านมาก็มีเพลงปฏิรูปออกมาอีกนะครับซึ่งเป็นการตอกย้ำยี่ห้อของประเทศกูมีได้เดือดกว่าเดิมกระแสนี้ลุกลามครับไปถึงประเทศเพื่อนบ้านครับแรปเปอร์เกียร์โชกุนจากประเทศกัมพูชาครับได้ออกมาบอกชาวโลกเหมือนกันว่าประเทศของพวกเขานั้นมีอะไรนะครับเรียกได้ว่าเป็นประเทศกูมีเวอร์ชั่นกัมพูชาว่างั้นเถอะนะครับเขาออกมากล่าวผ่านบทเพลง Khmer Land นะครับแล้วก็ Sash Rest นะครับแน่นอนครับสองเพลงที่กล่าวถึงนี้นะครับกล่าวถึงเรื่องราวของกัมพูชาครับเรื่องราวของกัมพูชาที่กำลังอดอยากในตอนนี้และประเทศก็กำลังสูญเสียดินแดนให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านไปเรื่อยๆพวกเขาเรียกร้องให้ผู้คนเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับจากการกดขี่ข่มเหงและรวมตัวกันเพื่อนำความยิ่งใหญ่มาสู่ประเทศซึ่งแรปเปอร์ท่านนี้นะครับมีคนติดตามเนี่ยแสนเกือบ 200,000 คนซึ่งถือว่าเยอะนะครับในกัมพูชาแล้วก็มีคนฟังเพลงเนี่ยเพลง Khmer Land เนี่ยถึง2ล้านครั้งแน่นอนในกัมพูชาก็ถือว่าเยอะนะฮะอย่างที่บอกไปแต่ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลจะไม่ชอบกับบทเพลงเพลงนี้ครับแล้วก็มีการแจ้งข้อหาครับเป็นผิดโทษฐานยั่วยุปลุกปั่นให้กระทำความผิดอุกฉกรรจ์นะครับซึ่งนักร้องคนนี้มีโทษจำคุกถึง1ปี6เดือนซึ่งณตรงนี้ครับชาติตะวันตกครับได้ประณามการปราบปรามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับเพราะว่าการปราบปรามเนี่ยมันเริ่มขึ้นตั้งแต่รัฐบาลครับทวีการจับกลุ่มตัวนักเคลื่อนไหวและฝ่ายตรงข้ามซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้ควบคุมตัวแกนนำสหภาพแรงงานที่กล่าวหารัฐบาลยกดินแดนให้กับเวียดนามไปก็เลยทำให้ชาวตะวันตกออกมาประณามเกี่ยวกับข้อหาในครั้งนี้นะครับแล้วก็เตือนว่าประชาธิปไตยของกัมพูชาเนี่ยกำลังจะถูกคุกคามในที่สุดทางด้านพ่อของเกียร์โซกุลเองนะครับก็ได้กล่าวว่าการตัดสินครั้งนี้มันเป็นการตัดสินที่ผิดต่อลูกชายเขาอย่างมากเพราะว่ามันคือความอยุติธรรมครับเพราะเพลงแรป2เพลงนี้เนี่ยมีความหมายเชิงบวกนะครับโดยพ่อเขาก็บอกว่าเพลงนี้ให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้เตือนเยาวชนให้มีความรักชาตินะอันนี้ก็คือในฝั่งของพ่อเขานะครับที่ออกมาพูดนะส่วนแฟนๆครับของโชกุนเองนะครับก็ออกมายอมรับกับนักร้องคนนี้นะครับบางคนก็บอกว่าพวกเราชาวเขมรเนี่ยภูมิใจมากไม่ใช่เป็นเด็กกัมพูชาบางคนก็บอกว่าแม้ว่าคุณจะถูกจับกุมแต่คำพูดของคุณจะอยู่ในใจของพวกเราชาวกัมพูชาเสมอนะครับบางคนก็กล่าวนะว่าบอกว่าถ้าคุณร้องเพลงนั้นแล้วเข้าคุกเราจะร้องเพลงจากอีกประเทศหนึ่งมายังอีกประเทศหนึ่งจะได้ไม่มีการถูกจับกุมนะครับนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงไทยเราหรือเปล่านะครับที่บอกว่าจะร้องเพลงจากอีกประเทศหนึ่งนะครับมันถึงไม่ถูกตำรวจจับนะก็ถือเป็นเรื่องราวที่เป็นกระแสใน กัมพูชานะครับสำหรับนักร้องอย่างเคียโชกุนคนนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะถูกดำเนินคดีครับต้องดูกระแสการต่อต้านของชาวกัมพูชาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในต่อไปนะครับหรือว่าแรปเปอร์ในยุคนี้ก็ออกมาเรียกร้องกันเยอะเหมือนกันสำหรับไม่ว่าในหลายๆประเทศนะครับมันก็เป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในกัมพูชานะครับหากคุณชอบใจในคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ